สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักของแอดลินทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดริน ผาสวรรค์พาเฮงเนาะค่ะ วันนี้เรามาเจอกันช่วง4 โมงเย็นนะคะ วันนี้วันที่ 11 สิงหาคมเนาะค่ะมาเจอกันช่วงเย็นๆแอดลินมีตัวเลขจากพ่ออวบนะคะ พ่ออวบทำสูตรหวยสูตรใหม่นะคะ เอามาให้สดๆร้อนๆเลย ก็เลยอยากจะส่งต่อนะคะ ก็เลยมาตอนเย็นวันนี้ <laughs> ปกติจะมาแต่ตอนเช้าวันนี้มาตอนเย็นนะคะ ก่อนจะไปดูตัวเลขเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดลินไว้ในเด้อเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ไปดูค่ะตัวเลขของพ่ออ้วบมีเลขอะไรบ้างค่ะ ตามค่ะ โอ้วันนี้พ่ออ้วบมาหาได้ดิใส่ล่ะเลขตัวใด เปลี่ยนบ่
เปลี่ยน
เปลี่ยนจังใดเนาะบัดนี้ มีตัวใดแน่ มีตัวใดแน่
มันก็มี32มี52มี12 92คู่กับคู่ฉีกได้นี่
วิ่งสองบ่
วิ่งสองเลย
อ๋อวันนี้วิ่งสองอันนี้สูตรจังใด
เออนี่สูตรนี่100%
เห็นบ่มองเห็นไหม เดี๋ยวจะไปเขียนไหม
เอาตัวใหญ่เขียนตัวใหญ่
จ้ามั่นใจว่าเนี่ยยายอวบ
เออมั่นใจเลย
อืม
เลขอยู่ในนี่แล้วเลข
32 52 12 92อันข้างล่างเหรอมันเป็นบนล่างเหรอ
เออคู่คือว่าคู่ต่อคู่
อ๋อ 02 42 82 22
เออ
คู่ต่อคู่
อืม
คู่ขี้
อืมคู่ขี้กับคู่คู่
อืม ต้องไปแก้ไขใหม่ละ
เออชอบแบบไหนชอบคู่คู่หรือชอบขี้คู่
อืม
สามารถเรียนได้เลยติดเลยสุดเลย
อืม
อืมสุดมากสูตรนี้100%เลยเก็บสูตรมาใหม่ยังนั่นเลยคัดยัง
52ก็มีตัวเก่าตัวนี้
กาเก้านั่นแหละมันสิเป็นสองหาทันบัดนี้
อืม
เนี่ยปัญหามันสิกลับมาแบบนี้แล้วมันมา
23 25
แต่มันมาแต่มันบ่มากก็คือบ่มาเลยตรงไม่ไปเลย
อืม
มันคือ82 12เดี๋ยวนี้ย่าน12มามากกว่า
12
คือเป็นมาของมันแม่ ตัวนี้
อืม
ย่านตัวย่านมันแม่เขารอบนี้
จ้า
เขาเลยเห็นคนเฮ่เลยแต่เบิ่งเด้อบ่เสีย
อื
มันแม่เนี่ยมันก็ลงมาสิเดี๋ยวมันก็ลงมาตรงสิ
1 2 2เนาะ02 12 22 32 42 52 82 92
วิ่งสอง
วิ่งสองเนาะงวดนี้
ดึกเลยตามจึงเลย
พ่ออวบมั่นใจมาก ๆ เลย มันมักตัวใดในแปดตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว
แปดตัวนี่มักอยู่เดี๋ยวนี้ว่ามักในความมักว่ามัน82
82
มัน82
82ชอบ82
อืม 82กับ12นี่แหละอยู่นี่ละบ่เกินนี่เลขนี่ แต่ว่า2นี่แน่นอนวิ่ง2เลย เขาต้องแก้ไขเอา
จ้าเดี๋ยวไปเขียนใหม่
FC แก้ไขเอาว่าเฮาสิเอาตัวใดลงจังไดซับกันจังได
จ้า
คือว่าเลขอยู่ในนี้ละเลขติดแล้วละถือแล้วละเลข
จ้า เลขพ่ออ้วบค่ะ เลขพ่ออ้วบ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะพ่ออ้วบเพิ่งเอามาให้นะคะ มี 02 12 22 32 ค่ะ 42 52 82 92 วิ่ง 2 ค่ะวันนี้วิ่ง 2 ของพ่ออ้วบนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณชอบตัวไหนก็เลือกเอาเด้อจ้าสำหรับเลขเราก็ไม่รู้เลขจะออกอะไร ก็ขอให้สนับสนุนรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะอันนี้เป็นสูตรใหม่ของพ่ออ้วบค่ะ ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะได้หยิบลอตเตอรี่ได้เงินได้ทองกันงวดนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ